ไปทางไหนดีวะ สวัสดีค่ะ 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 โอเค เรามาหน้าซันเดย์พอแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็ตอนนี้นะคะอยู่ในเกม Honkai Star Rail นะคะ แล้วก็วันนี้เรามาอยู่กับ Sunday อ่ะ Sunday อีกแล้ว คือจริงๆแล้วทุกคนวันนี้จริงๆอ่ะเราอ่ะมีคลิปหนึ่งจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก็คือคลิปของการสุ่มกาชา Evernight ที่จริงๆไอคลิปนั้นตอนแรกไม่มีแผนจะอัดเลย แต่ว่า ตอนอยู่ที่ทำงาน เนี่ยก็คือ มันว่างทุกคนมันว่างก็เลยลองสุ่มตอนอยู่ที่ทำงานนะคะ เพราะว่าตอนนั้นอะคือแบบตู้ Evernight มาพอดีแล้วแบบตอนนั้นเรามีตั๋วอยู่10ใบ ตอนแรกก็มีตั๋วอยู่20ใบแต่10ใบแรกอะสุ่มไปแล้ว แต่ตอนนั้นยังไม่ได้อัด คลิปนะคะ แล้วก็ ไอถึงไอ10ตัวหลังอะถึงมาเปิด เราจะบอกเลยว่ามันพีคมาก แต่การพีคจริงๆอะ มันเจ็บอยู่นะ ก็ไปดูคลิปกันได้เลยนะคะ ว่าสรุปแล้วจะเป็นยังไง 406มาทุกคนเรามาลุยกัน Evernight ดีกว่านะ เอ้ยมาเฉย
เอ้ยมาเฉย
Oh my god! Wow!
เอ้ยมาเฉย อัดคลิปแล้วมาเลยจ้า เชิญหมายเลขค่ะ 406ค่ะไม่ใช่ละ เดี๋ยวสักครู่ กดต่อเฮ้ย กดต่อเฮ้ย มาปะ มาแล้วเว้ย แคปแล้วค่ะ กดไปเลย เฮ้ยได้โบนัสเพิ่มอีก กดสคริปต์เลยก็ได้ Evernight มาแล้ว20โลทุก <sighs> เรียบร้อย เก็บไว้ตัวอื่นก็ได้ค่ะ อุ้ยได้แล้ว ได้แบบตอนที่อยู่ที่ทำงานด้วยฮัตโตฮัตโต อ๋อมี ได้ลิลิตด้วยไม่ใช่ โอ้โห
獣王のもとに
โอเคแล้วก็
魂を拘束されている半眼は
ได้
命を受け、寛容して任務を遂行します。
น้องนี้มาแล้วเย้ เนี่ยค่ะ Evernight ได้แล้วได้แล้วสุดยอด โอเคโอเคแค่นี้แหละทุกคนเพราะว่าอาจอยู่ที่ทำงาน โอเค ก็มาค่ะ ก็ล่าสุดนะคะ ก็หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปไปนะคะ ก็คือ การสุ่มของ Evernight นะจริงๆมันมีการดอง ประวัติมาก่อนนะคะ ในตู้ของ เซริด้านะคะ ซึ่งในตู้เซริด้าเนี่ยเราอะจริงๆเราอยากได้มาก แต่ว่าเราสุ่มไปแล้ว หลุด rate ด้วยนะคะ แถมได้ซิมเพิลมาด้วยไม่รู้จะได้มาทำไม ใช่ และที่นี้นะคะก็กลายเป็นว่าเราโดนหลุด rate มาใช่ไหมคะ คือแน่นอนมีการันตีอยู่แล้ว แต่การเก็บการันตีที่ให้เซริด้าเนี่ย ไม่ทันค่ะ สุดท้ายเราเลยยอมแพ้ไม่เอาเซริด้านะคะ ก็ถือว่าเสียใจ บอกเลยว่าเสียใจจริงๆ แต่ก็ไม่ได้หวังแล้ว เพราะรู้ว่าถ้าตัวเองไม่มี limit ที่จะมีดวงกับน้องพอ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราต้องมาสุ่มตู้ Evernight เนี่ยจริงๆก็คือตอนแรกอะเราไม่อยากสุ่ม เพราะว่าเราคิดว่า เราอยากให้ไซรีนทีเดียวดีกว่านะคะ แต่ว่ามีน้องใน Discord บอกว่าพี่ฟ้าสุ่มเลยว่าน้องมาร์ชหรือว่า Evernight อะใช้ดีมากบอกอะไรเงี้ยจนป้ายยาไปป้ายยามาก็ โอเคงั้นสุ่มก็ได้นะคะ ก็ผลที่ได้คือถึงแม้ทุกคนจะเห็นว่า10 โลมันออกในโลที่2ใช่ไหมจริงๆแล้วมันสุ่มไปแล้ว10 โลแรกนะคะแต่เกลือ เพราะฉะนั้นเราจะได้ถ้านับแค่ตัว Evernight อย่างเดียวนะคะ ก็จะเป็น12 โล แต่ถ้าเรารวมโลที่เราดองจากตัวของเซริด้าไว้50 โลอะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะเราจะอยู่ที่62 โล ซึ่งก็ถือว่าเกือบลึกนะคะ ก็ เกือบลึกจริงๆ แต่ว่ายังรอดมาได้ เพราะอีกอย่างเรามีการันตีอยู่แล้วนะคะ ก็คือได้แน่นอนอยู่แล้ว แต่แค่ เราต้องพึ่งดวงว่า คุณจะไปดวงทางกี่โลนั่นนะคะ ก็62 โลก็ถือว่าไม่แย่นะคะ แต่ ก็เจ็บอยู่นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราสุ่มแค่น้องมาร์ทแค่20 โลอะ กับการดองโลค้างไว้ในประวัติของการสุ่มกาชา 50 แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คืออย่างน้อยก็ดีเราจะได้มีผัดความทรงจำเพิ่มมาอีก1คนนะคะ เพราะตอนแรกอะเรามีไฮยาซีน แล้วก็มี MC อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็ ถือว่าโอเคอยู่ในอีกระดับหนึ่ง ตอนนี้นะคะก็พยายามปั้นน้องมาร์ชอยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังปั้นได้ไม่เสร็จเพราะว่าตัวลีลิทเนี่ย กับตัวของไลโคนก็คือยังหาไม่ได้นะคะ ส่วนมีทูด้วยก็คือน้องอีวี่นะคะก็นี่ ยังเห็นท่าน้องเลยว่าท่าน้องเป็นยังไง คือแบบเราดีใจนะที่แบบน้องมาร์ชออกอะแต่ว่าแบบเรากลัวไซรีนไม่ออกเหมือนกันค่ะ คือมัน สองจิตสองใจอะ
記憶の音に耳を傾けて。
ใช่ค่ะ เรากลัวอย่างเดียวว่าแบบกลัวนางจะไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าไซรีนอะแต่เราก็แบบว่า ภาวนาแหละ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีการันตีรองรับแล้วค่ะทุกคน ไม่มีการันตีรองรับแล้ว ก็เลยเป็นเรื่อง งานงอกนะคะ ก็โอเค เรามาอธิบายแค่นี้แหละทุกคน เพราะว่ามันก็ถือว่าโอเค ดวงไม่ได้แย่ แต่แค่หมดไป 62 โลนะคะ ทั้งหมดนะ โอเค เราไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย